ติดตามอีกหนึ่งภาคอุตสาหกรรมรถยนต์ของไทยกันบ้างนะคะ
ค่ะ
รถหรูในปีที่ผ่านมารวมไปถึงปีนี้ค่ะ ที่ไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้างหลังเผชิญสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นะคะ วันนี้ทางด้านของ EIC ธนาคารไทยพาณิชย์ มีการอัปเดตข้อมูลมาฝากกันด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีการออกมาเปิดเผย แล้วก็มีมุมมอง ตลาดรถยนต์หรูในไทยในปีนี้นะคะ น่าจะขยายตัวเป็นบวกตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจค่ะโดยศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ Economic Intelligence Center หรือว่า EIC ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน มีการรายงานนะคะว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อของผู้บริโภค และทำให้ยอดขายรถยนต์ทั่วโลกในปี 2020 หดตัวค่อนข้างรุนแรงค่ะ แต่ EIC กลับพบว่าตลาดรถยนต์หรูได้รับผลกระทบน้อยกว่า โดยเฉพาะตลาดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ยังมีการเติบโตสวนทางกับภาพรวมของทั้งตลาด แต่พอมาในปี 2021 นะคะ ในเรื่องของปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์เริ่มส่งผลต่อตลาดรถยนต์หรูชัดเจนมากขึ้น ทำให้ปี 2021 นั้นนะคะ กลับเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ EIC พบว่าตลาดรถยนต์หรูนั้นได้รับผลกระทบที่รุนแรงกว่ารถยนต์ทั่วไปสำหรับมูลค่าตลาดรถยนต์หรูของไทยในปี 2022 EIC คาดการณ์นะคะว่ามีแนวโน้มกลับมาขยายตัวเป็นบวกได้ 14% เมื่อเทียบ year on year นะคะ ตามการทยอยฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของภาวะเศรษฐกิจในประเทศ และสถานการณ์การขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ที่คาดว่าจะเริ่มคลี่คลายขึ้น โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังของปีค่ะ และการที่ค่ายรถยนต์สามารถดำเนินธุรกิจแบบออฟไลน์ ควบคู่ไปกับการทำการตลาดแบบออนไลน์ได้มากขึ้น ส่งผลดีต่อภาพรวมอุตสาหกรรม แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ยังต้องจับตามองความเสี่ยงนะคะ จากการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์โอมิครอน รวมทั้งสายพันธุ์ใหม่ๆในไทย ที่อาจส่งผลกระทบต่อภาวะการใช้จ่ายในภาพรวมของประชาชนทั้งประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดค่ะ
ตลาดรถยนต์ที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ น่าจะมีส่วนช่วยนะคะ ในเรื่องของการขับเคลื่อนทำให้สินเชื่อรถยนต์นั้นมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ รอจับตากันดูละค่ะ